วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม The scape ที่ลองเล่นไปแป๊บเดียวได้ชาเขียวฟรีใช้คำว่าระหว่างอยู่บนรถก็เล่นไปเพลินๆครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะเป็น AR ให้เราไปสู้กับมอนในโลกเสมือนจริง แต่มันอยู่ตามสถานที่ในโลกจริง ๆ ด้วยอ่ะ AR คืออะไรก่อน AR เนี่ยย่อมาจาก Augmented Reality ก็คือการนำเทคโนโลยีมาผสานระหว่างโลกแห่งความเป็นจริง กับความเสมือนจริงเข้าด้วยกัน โดยเราจะเล่นในแอปพลิเคชัน Freedom World นะครับ เป็นแอปแพลตฟอร์มเว็บทีสุดล้ำที่เชื่อมต่อโลกเสมือนและโลกแห่งความจริง เกมนี้จะทำให้คุณสามารถออกไปล่ามอน แล้วก็สร้างตัวละครพิเศษเฉพาะเจาะจงของคุณเองขึ้นมาได้ แล้วก็อัพเลเวลมันใส่ไอเทมได้ด้วย ส่วนการออกล่า monster เนี่ยเราจะต้องใช้ฟีเจอร์แผนที่หรือว่า map ภายใน Freedom World เพื่อพาไปสถานที่จริงที่มี monster อยู่ นี่มันแอปท่องเที่ยวหรือเปล่าครับเนี่ย ส่วนตัวระบบการต่อสู้นะครับไปใช้การ์ดทักษะแล้วก็เวทมนต์พอชนะแล้วก็ได้ไอเทมในเกมเป็นค่า EXP และก็ FDS FDS ก็คือ Freedom Shard สามารถเอาไปแลกรับรางวัลในโลกจริงได้ เช่น iPhone อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า Dyson PS5 หรือ Voucher จากร้านค้าต่างๆครับ และคลิปนี้แค่อธิบายและพูดถึงตัวเกมให้คุณฟัง ไม่ได้ชักชวนคุณลงทุน ฉะนั้นถ้าคุณจะเติมเงินหรือทำอะไร หาข้อมูลเพิ่มเติมให้ตัวเองก่อนนะครับ เพราะลุงเล่นฟรี ส่วนวิธีการเข้าสู่เกม The scape นะครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องดาวน์โหลดตัว Freedom World จาก App Store หรือว่า Google Play ให้เรียบร้อยก่อน โดยการกด search หานั่นแหละครับง่ายๆแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย หรือคุณกดที่ลิงก์ description ผมก็ได้ครับ โดดมาที่นี่เองเลยไม่ต้องเหนื่อย เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับให้คุณทำการสร้างบัญชีขึ้นมา โดยวิธีการใช้งานบัญชีเนี่ยจะสามารถเข้าได้โดยใช้ Apple ID หรือว่าอีเมลจากการเข้าสู่ระบบนั้นๆนะครับ อย่างกรณีผมเนี่ยผมใช้เป็นอีเมลนะ เสร็จปุ๊บคุณก็set up อะไรให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าร่วมชุมนุม The scape วิธีการคือกดที่ปุ่ม See All ครับพอคุณกดที่ปุ่ม See All เสร็จเนี่ยเกมจะเด้งมาที่ด้านหน้าสุดเลยครับแล้วคุณก็สามารถ setting ทุกอย่างทั้งหมดได้ อย่างแรกเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับวิธีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยให้กดที่ปุ่ม Me นะครับแล้วคุณก็ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย ผมก็เปลี่ยนเป็น Hookhuuk เลย หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ทำการ back ออกมาได้เลย แล้วกดที่ปุ่ม See All ครับแล้วคุณก็ search ไปเลยว่า The scape ในตรง Community Tab นั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเกมมาเลย คุณก็แค่กด join ครับโดยโทเค็นที่ได้ก็คือ FDS นะสำหรับเกมนี้พอคุณจอยเข้ามาเรียบร้อยคุณก็จะอยู่ใน Community เลยทันที แล้วกดปุ่ม Play ที่หน้า Home Page ที่ชุมชนได้เลยครับหรือจะไปที่ฟีเจอร์ map บนหน้า Me Page ก็ได้ แล้วก็สลับไปที่แผนที่ The scape แล้วก็เริ่มต้นผจญภัยของคุณได้เลยส่วนวิธีการเล่นนะครับมาถึงพอคุณสำรวจแผนที่นะครับโดยการเข้าที่แผนที่ Scape คุณจะเห็นว่ามันจะมี monster อยู่เต็มไปหมดเลย แล้ววงมันกว้างมากนะ คุณอยู่เฉยๆมันก็มีมอนอยู่แล้วคุณตีแบบพลุ่มพล่ำอ่ะโดยคุณสามารถคลิกที่ monster เพื่อทำการดูรายละเอียดสำคัญได้เช่นพวกเลเวลอัตราการ drop ไอเทมแล้วก็ค่าประสบการณ์ที่คุณจะได้รับ ถ้าพร้อมแล้วคุณสามารถกดสู้ได้เลย โดยมันจะมีmission แรกให้คุณทำอยู่นะครับก็คือให้คุณทำการฆ่า monster 3 ตัว แล้วก็เล่น The scape ครั้งแรกคือมันก็คือฆ่ามอน 3 ตัวมันก็เล่นครั้งแรกไปด้วยอยู่แล้วนะแล้วคุณจะได้เหรียญ10 เหรียญมาเลยทันที แต่วิธีการได้เหรียญอื่นๆ ต่อไปคุณดูด้านล่างได้เลยครับ เห็นไหมฆ่า 75 ตัวถึงจะได้เห็นใช่ไหมมันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้มาพูดถึงโหมดต่อสู้กัน อันนี้ผมจะขึ้นเป็นตัวที่ 3 ที่ผมไปตีแล้วนะ ไม่ใช่ตัวแรกเพราะตัว 1 ตัว 2เขากำลังเรียนรู้อยู่ อย่างแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนที่คุณจะเริ่มตีมอนเนี่ยก็คือ สัญลักษณ์ครับมันจะมีรูปดาบมันนี้นั่นหมายถึงว่าการโจมตีเนี่ยจะมี damage ที่เท่าไหร่ครับต่อไปคือรูปโล่ครับรูปโล่เนี่ยคือให้โล่เรานั่นเองครับและต่อไปคือรูปหัวใจหัวใจนี่ไม่ได้ให้เลือดนะฮะหัวใจเนี่ยจะเป็นการรีเลือดให้กับเราครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถกดโล่ไว้เพื่อให้คุณโดนมอนตีแล้วไม่เข้าเลือดเราก็ได้แต่ว่ามันอยู่แค่ turn เดียวนะผลัดกันระหว่างเรากับ monster สำหรับเรื่องของสัญลักษณ์จะประมาณนี้ครับทีนี้พอเข้ามาต่อสู้จริงครับคุณเจว่ามาถึงผมมีเลือด33คือผมไปโดนที่อื่นมาก่อนแล้วนะเวลาเราเล่นเนี่ยเราจำไม่ได้ว่าการ์ดมันทำอะไรได้เนี่ยให้เรากดที่ตัวการ์ดนั้นได้เลยนะครับมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ว่าการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำการใช้งานจะโจมตีเป็นเวทมนต์ทั้งหมด6 damage โดยที่ไม่สนใจค่าบล็อกอันนี้คือ Divine Smite ฉะนั้นไม่ต้องกลัวลืมครับคุณก็ไล่ดูไปเลยว่าการ์ดคุณอันไหนทำอะไรยังไงได้และจะใช้ใบไหนส่วนใบไหนไม่ใช้คุณลากทิ้งได้ครับผมลากทิ้งให้ดูเลยนี่ผมลากทิ้งแล้ว1ใบเห็นใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรูปหลอดไฟขึ้นมา1เดี๋ยวผมลากอีกใบหนึ่งคุณดูดีๆนะครับว่าการ์ดใบอื่นมันจะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นด้วยปั๊บเห็นไหมการ์ดทุกใบเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นทั้งหมดแล้วครับแล้วเราก็เลือกใช้การ์ดที่เราต้องการจะใช้ได้เลยอย่างเมื่อกี้ที่ผมทำการตีใส่ monster ไป12เลือดมันลดลงเห็นใช่ไหมครับแต่มันสามารถฮิวกลับได้เมื่อถึง turn มันเอง5มันก็เลยดีดกลับขึ้นมาเป็น24เห็นใช่ไหมครับแล้วฮิวมันก็หายไปทีนี้ผมรู้ว่าผมมาโดนมันตีทีละ10ผมใช้โล่ที่มีมูลค่าเท่ากับ10ไปแล้วผมก็โดนมันตีไปโดยที่ผมไม่เจ็บปวดอะไรเลยเพราะว่าผมใช้โล่ไปต่อไปผมก็ทำการตีมันและผมก็จะเริ่มย่อยการ์ดที่ผมจะไม่ใช้นั่นคือใบนี้เพื่อเอาไว้ attack damage เห็นไหมขึ้นมาเป็น12แล้วผมก็ใช้การ์ดที่ได้ทั้ง attack 12แล้วก็โล่12เท่ากับผมได้ตีและผมก็ไม่เสียเลือดด้วยต่อไปผมก็ย่อยการ์ดทิ้งต่อเหมือนเดิมแล้วก็ตีมันเดะมันก็ตายเพราะว่าเลือดมันมีไม่พอ Easy Game Easy Life สำหรับการเล่นเกมแต่จริงๆบางตัวมันจะมีเรื่อง mechanic อื่นๆโผล่เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะและพอคุณชนะเสร็จปุ๊บมันก็จะมีมาบอกคุณว่าให้คุณได้อะไรจากที่นี่บ้างได้อะไรจากการต่อสู้ในครั้งนี้บ้างอ่ะและนี่คือวิธีการรับเหรียญที่ผมได้มาครับกดมาที่ mission เห็นใช่ไหมครับว่าผมเล่นครบแล้วผมเล่น first time เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ตีมอนไป3ตัวเรียบร้อยแล้วนี่ผมก็รับได้เลยครับได้รับ10เหรียญคือตรงกลางเห็นใช่ไหมครับบวก10ส่วน XP คือ XP ผมเองนะจบเรียบร้อยได้ชาเขียวแล้วต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวร้านค้ากันบ้างนะครับสำหรับตัวร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะกดที่ item shop ได้เลยนะครับก็คือกด back มาก่อนกดเข้าชุมชน The Scape เหมือนเดิมนี่ item shop คุณจะเห็นว่าเนี่ยเราจะมีการใช้เพื่อซื้อของได้นะ อย่าง Dominion เนี่ยใช้ 99 มีการใช้ซื้อยาเลือดต่างๆ ซึ่งมันเป็นคนละ currency กันครับ อย่างตัว Reward เนี่ยก็จะเป็นตัว Mystery Box Skin นะครับสำหรับคนที่อินกับเกมและอยากจะไปต่อ มีเต็มไปหมดเลยครับ มีแก้ว มีพัด มีเสื้อกระบอกน้ำ มีอันล่มคุณ แผ่นรองเมาส์กระเป๋าแม็กซ์หรือว่าเป็นของกินเนี่ย แต่ว่าต้องไปแลกที่ M Sphere นะคุณ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปได้ติมมัทฉะชาเขียวแล้วนะ อันนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 10 FDS ซึ่งเราได้มาแล้วนะเล่น 3 เกมตีมอน 3 ตัวเมื่อกี้ 10 กว่านาที นี่เขามีเขียนรายละเอียดหมดนะครับ ใช้ได้ที่ไหน หมดอายุเมื่อไหร่ ได้เป็นอะไร ร้านอะไร คุณก็กดไปกดเช็คเอาท์ที่หน้าร้านแหละครับ จบไม่ง่ายแค่นั้น ถ้าคุณจะเอาไอศครีมแบบที่ผมทำมานะ หรือคุณจะเอาไปซื้ออย่างอื่นก็ได้นะครับ กาแฟก็มีแล้วแต่ว่านะตอนนั้นนั้นมีอะไรเข้าร่วมบ้างครับอ่ะไปดูพวกของที่มันมีราคาขึ้นหน่อย อย่าง gadget นะครับ ก็จะมีหมดเลย เมาส์ Logitech มีลำโพงบลูทูธมีสายเสียบมีหมอนหนวดคอก็มี แม้แต่ Marshall ยังมา แต่คุณก็จะเห็นว่า FDS มันก็จะสูงขึ้นเห็นใช่ไหม เมื่อกี้เราได้มา 10 หูฟัง Marshall ล่อไป 2,600 AirPods Pro ล่อไป 3,400 PS5 ก็มี 9,400 อะไรแบบนี้โดยมันจะได้จากการที่คุณไปตบตีกับมอนในเกมนั่นแหละซึ่งตรงนี้มันไม่ต้องเติมเงินนะแต่ว่าเล่นนานแค่ไหนจะได้อะผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ลองเล่นไปแค่ไอศครีมชาเขียวจริงๆผมพูดตรงๆแบบสารภาพไปนะผมมาลองเล่นเพราะว่าเพื่อนบอกว่ามึง15นาทีได้ไอติมชาเขียวฟรีละผมเลยโหลดลองเลยส่วนตัว The Alpha Scaper Program เนี่ยเราจะมีฟอร์ม Google ที่ผู้ใช้สามารถไปลงทะเบียนอีเมลและเมื่อถึงเวลาเขาจะเชิญคุณเข้าร่วมชุมนุม Alpha Scaper ทำให้กลายเป็นผู้ทดสอบเกมล่วงหน้าช่วยพัฒนาเกมแล้วก็เพลิดเพลินกับสิทธิพิเศษต่างๆที่เกมจะมอบให้คุณก็ตามศัพท์เลยครับคริปโตมากกว่าอัลฟาส่วนสิทธิพิเศษเฉพาะนะก็จะมีการรับ FDS สำหรับทุกข้อบกพร่องที่คุณหาเจอก็คือคุณแจ้งบั๊กคุณได้ FDS นั่นแหละปลดล็อกรางวัลพิเศษในเกมเข้าถึงพวก skin อวตารแล้วก็ไอเทมพิเศษได้ทดลองพวกฟีเจอร์แล้วก็เนื้อหาใหม่ๆก่อนใครแล้วก็สามารถทำภารกิจพิเศษแล้วก็รับเข็มกลัดได้ก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้พูดตรงๆมาเล่นเพลินๆนะเวลาแบบเดินทางอยู่ก็เล่นสบายๆครับแถมวงมอนมันก็ใหญ่มันไม่ได้จำเป็นที่คุณจะต้องไปอยู่ใกล้พื้นที่สักขนาดนั้นน่ะแถมการวางแผนจัด deck จัดการ์ดอีกแถมมันยังมีพวกของรางวัลที่คุณจะได้ฟรีอีกไอ้ Freedom Shard หรือ FDS เนี่ยก็ไปแลกของรางวัลจริงได้อย่างที่เห็นนะผมเล่นแค่แป๊บเดียวจริงแล้วผมไม่ได้เติมเงินด้วยนะผมไม่เสียเงินให้เกมนี้สักบาทผมย้ำเลยนะผมได้ไอติมชาเขียวกินฟรีละแล้วเกมเขาก็มีเงินแอบบอกเรามาแล้วด้วยว่าในอนาคตเนี่ยจะมีพวกฟีเจอร์ฟังก์ชันประเภทไอเทมการ์ดใหม่อัปเดตเรื่อยๆเพื่อเพิ่มความสนุกให้กับเราด้วยสุดท้ายก็อย่าลืมลองโหลดมาเล่นกันลิงก์อยู่ที่ description นะครับอย่าลืมมาผจญภัยสุดตื่นเต้นสัมผัสการสำรวจในโลกจริงกับเกม The Scape ในแอป Freedom World นะชวนมาเล่นไม่ได้ชวนมาลงทุนนะเฮ้ยหาข้อมูลดีๆก่อนด้วยล่ะ